ไอ้ผู้หญิงคนนี้ก็คือแฟนสาว
でもそんなんじゃ
ก็เริ่มเลยครับ
もうそんなんじゃほら心は進化するよもっともっと。
เปิดมาตอนแรกก็ไวรัสปรสิตแมลงมีพิษ นี่คือทั้งหมดของพิกกู ขอทับขอไทยครับ ตามนานๆแล้วพิกกูนั้นเริ่มมาจากในหุบเขานับ10 ล้านแห่ง
消せばいいんやって思ってた、恐れてた。だけどあれなんか違うかも。
การทำให้พิกกูประสบความสำเร็จจะทำให้มีอาวุธที่น่ากลัวที่สุด เนื่องจากพิกกูนั้นฆ่าคนอย่างสนุกสนานเป็นจำนวนมาก จึงทำให้ถูกระงับ แต่ว่าสาเหตุที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากพิกกู และพิกกูจะไม่จบลงด้วยการหายไป เปิดมาฉากแรกตอนเช้าครับ หลายปีผ่านไปและได้พบต้นกำเนิดของพิกกูอีกครั้ง ฉันโดนทิ้ง ทั้งมัน สวะเอ้ย ไอ้ขี้แพ้ ฉันมันแค่ขยะ นายช่วยมาเป็นพ่อของลูกฉันให้หน่อย นี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นนางเอกหรือเปล่าครับ ผู้หญิงคนนี้ชื่อมู่ชิงชิง และฉันเป็นพ่อของเด็กในท้องเธอ ฉันมันแค่ ธุรกิจระหว่างเรา ฉันไม่รู้หรอกว่าใครเป็นพ่อของเด็ก ตั้งแต่ที่เฟยทิ้งฉันไป ฉันรู้สึกว่าตัวเองมันไร้ประโยชน์มากๆ สั่นนะครับ นี่ก็โทรศัพท์พระเอกนะครับ มู่ชิงชิงพรุ่งนี้ไปตรวจสุขภาพ นะ พรุ่งนี้ไปตรวจสุขภาพกับฉัน และอย่าลืมอาบน้ำด้วย อย่าทำให้ฉันรู้สึกแย่ไม่อยู่กับคุณ เดือนนี้เป็นครั้งที่5แล้วที่เธอขอให้ฉันไปตรวจสุขภาพของเธอที่โรงพยาบาล
塵も積もれば大和なでしこ、略してちりつも大和なでこ。
คุณกลับไปได้แล้ว ฉันยังต้องไปเรียนต่อ ยังไม่ทันถึงเดือน ฉันต้องไปตรวจสุขภาพของเด็กตั้ง5ครั้ง ไม่รู้หรอกว่าเธอทำอะไรอยู่กันแน่ เดินจากไป ฟึบ อะไรอะ ฟิว เฮ้ย เอ๊ะ อะไรนะ คนที่3แล้ว โหดมาก เธอล่วงละเมิดทางเพศก่อนตาย ฉันได้ยินมาว่าเมื่อ พบ อะไรวะ ว่าพบศพของพวกเธอในก้นนั้นมีแต่พิษน่าขยงมาก เชี่ย ฉันได้ยินว่าเธอ เขาน่าจะถูกสาป เฮ้ย คุณแปลผิดเปล่าครับ นี่ครับ โอเค ไม่ตำหนิก็ได้ เมื่อเร็วๆนี้มีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นมากมายทั่วเมือง เหยื่อส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงตั้งครรภ์ หากพบผู้ก่อเหตุหรือผู้ต้องสงสัยกด 110 และผู้คนในเมืองว่าต่างหยุดทำกิจวัตรประจำวันตอนเย็นในช่วง 2-3 วันมานี้ ผู้หญิงตั้งท้องงั้นเหรอ ฉันควรบอกเรื่องนี้กับผู้ชิงชิงไหม <coughs> ฉันอย่าไปยุ่งดีกว่า มันแค่ธุรกิจ ฮึ อะ หวังหมิน เซี่ยวเฟยอดีตแฟนของหวังหมิน นี่คือแฟนเก่าของแม่เอกนะครับ เอ๊ะ อะไรนะบังเอิญเจอแฟนเก่า เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม สบายดีฉันเสี่ยวจะจัดงานเลี้ยงนักเรียนนายจะเข้าร่วมไหม เชียนจะจัดงานเลี้ยงงั้นเหรอ ไม่ดีกว่า พอดีฉันยุ่งอ่ะ ฉันยังไม่ได้บอกเลยว่ากี่โมง แต่นายกลับ บอกว่าไม่ว่าง เป็นเพราะนายอายที่จะเจอฉันหรือเปล่า เปล่าเปล่าไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่ไม่ใช่ หวังหมิน ฉันขอโทษนะ มันเป็นความผิดของฉันที่ไม่สามารถช่วยอะไรได้เธอได้ เธอจะมาขอโทษทำไม เสี่ยวเฟย คุณควรทิ้งเขาไปได้ ตั้งนานแล้ว เขาเป็นเพียงแค่ขยะที่ไม่คู่ควรกับคุณสักนิดเลย เสียงมันนี่ เจิ้งเชียงเออ วะ เลิกคิดเลยกูหวังหมินฉันหนึ่งที่หน้าแกมานานแล้ว ถ้าไม่ใช่ว่าเพราะเจ้าเฟยซกฉันซกแกไปนานแล้ว ฮะแกหัวแก การ ออกห่างจากนายและมาอยู่กับเชิญเจียวเป็นสิ่งที่ดีสำหรับฉัน ถ้าไม่ใช่เพราะเซียงเฟย ฉันไม่มีทางไปเป็นมิตรกับแกหรอก แกรู้สึกยังไงบ้างที่ได้รู้ว่าแฟนตัวเองมีชู้มานานแล้ว ลูกกะลี นี่ก็เพจแปลเขานะครับ มันก็แปลเหมือนเก่งครับ แปลเหมือนเก่งผู้แปลหมีเมาครับคลิปนี้ก็ตามนี้ครับ นี่ตอนที่0 ถึง 1ครับ นี่ก็ขอลากันตัวไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
大義名分にしびれ切らした苦渋の闇どこ。